เอาล่ะทุกคนผม ซี บี ยู วันนี้เนี่ยจะมาแจกสคริปต์ Blox Fruits นะ ซึ่ง เอ่อคลิปล่าสุดที่แจกไปเนี่ย ก็หนึ่งเดือนก่อน มียอดวิว หนึ่งหมื่นแปดพัน วิวนะครับ อันนี้ไม่นับนะ เพราะว่ามันเป็นการรีวิวเนาะนะแล้วก็สอนซื้อนะ นะครับ อันนี้แถมอันเนี้ยมันมันเป็นราคาหัวด้วย แต่อันเนี้ยเนี่ยถ้าถ้าจะจะแจกเออแบบ Blox Fruits ฟาร์มเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสองเดือนก่อน โคตรนานนะครับ ก็ถือว่าซาสะมาแจกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าก็ทำโหวตไปใน Discord ซี พี ยู Community ด้วยเนาะแล้วก็โหวตเนี่ย ออกมาก็คือ ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ต่อ เก้าสิบเก้า ก็ไม่ได้ต่อ เจ็ดสิบ กว่าๆนะ ไอ้เจ็ดสิบ กว่าๆนี่คือลาดพีนะครับ ซึ่งค่าที่จะมาแจกเนี่ยก็คือ Saza Hub นะ นะครับ นี่ Saza Hub นะนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าโหวตเป็นยังไง นี่โหวต for content นี่ เห็นไหมเนี่ยนะครับ อ่ะดู Saza Hub ต่อดีกว่านะครับที่ Discord Saza Hub อยู่ตรงเม้นปักหมุดนะ หรือว่าใน Discord ผมก็มีสคริปต์พร้อมกับ Discord Saza Hub อยู่แล้วเนาะนะครับผมนะนะครับ ก็เข้ามาเนี่ยก็อันนี้ผมจะเอามาก่อนนะนะครับ ก็คือห้องสคริปต์ตรงรูปสายฟ้าตรงบนหมุดสคริปต์นะนะครับ ก็ copy มานะ copy มาแล้วก็มาตัว run นะครับ run ได้เลยเนาะนะครับ แล้วก็สามารถดูตรงนี้ one script for all game in นะครับเข้าไปดูหนึ่งสคริปต์อันนี้เป็นของพรีเมียมนะพรีเมียมก็คือต้องซื้อต้องเติมแล้วต้องต้องจ่ายตังค์อันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นแบบฟรีนะครับ ก็ Blox Fruits นะมีเพทเมเตอร์ก็มีเมคิเกอร์สไมเตอร์วีโบสคิงเลกาซี่อันอันนี้อัปเดตอยู่นะนะครับใช้น่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ไม่รู้ to to toพีท new version นะครับ อันนี้เป็นมือถือนะ สามารถใช้งานได้ mobile นะ Simulator X w e l b o t นะแล้วก็ Blox Fruits นะนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือใช้งานได้นะนะครับผมนะ ก็เอามาแล้วนะแล้วก็ ไอ คิว เลยแล้วกันนะ ไม่ได้ไม่ได้เข้า Blox Fruits นานเนาะค่าหัวก็หายไป เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าอะไร ไอ้เชี่ยตอนแรกมันมี แปด เอ็ม <laughs> หายหมดเลยนะครับ ก็มาดูกันที่ main เลยนะนะครับผมนะนี่มาสคริปต์ฟรีนะ ก็บอกไปแล้วเนาะนะครับผม ก็ main เนี่ยก็จะมีตรงเครดิตนะเครดิตจอย Discord ซาก็กดเข้าไปมันจอย Discord ซาหรือจอยเซิร์ฟเวอร์ก็จะมากลับมาเซิร์ฟเดิมเนาะ ดี ยู ไอ ก็ลบ ยู ไอ ทิ้งนะครับ แล้วก็กด Control เพื่อเป็นการปิดเปิดเนาะ Control ฝั่ง Enter นะไม่ใช่ไม่ใช่ Control ฝั่ง Shift นะ ก็ไม่ได้ Shift ไม่ Control ฝั่ง Enter ไม่ใช่ Control ฝั่ง Cap ไม่ก็ Tab นะ แล้วก็แล้วก็ Ulti เอ เอฟ เค เนี่ยมันเปิดตลอดเวลาอยู่แล้วนะก็แบบ เอ เอฟ เค ได้ตลอดเวลาเนาะ ครับมาดูหมวดหมู่ต่อไปดีกว่าเนาะอันนี้เป็นแบบเรื่อง Server Time ดูว่าเราเข้าเซิร์ฟกี่ชั่วโมงแล้วคือเข้ามาสี่นาที นี่สี่นาทีนะ อันนี้เป็นชั้นจะบอก เอ ฟ พี เอส เราแล้วก็ ping เรา ตอนนี้นะผม เอ ฟ พี เอส น่าจะ เอ ฟ พี เอส หกสิบ อันนี้ ping มันบอกเก้าสิบร้อยมั้ง มั้งมั้งมั้งนะ นะผมมาดูต่อนี่ Weapon one for all นะครับ เราเรียก Weapon เนาะ นะครับทางด้านของสัตว์ผมเนี่ย มันจะไปทางทุกสายยกเว้นสายปืนเราอัพสายปืนไปแล้วกันเพราะว่า point มันเหลือนะไม่อยากให้มันแจ้งแจ้งเตือน เอิ่ม นะแล้วก็ใช้ โยรุแล้วกันนี่ นะเห็นว่าจับดิบมาใหม่เนาะเป็น skill แค่ครับ Saber วี สอง อะแต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นโยรุเนาะ ครับก็ขอใช้เลยดังเบสนี่นี่ เนาะมาดูฟังก์ชันก่อนดีกว่า Auto Farm Level Auto Super Human นะครับก็คือแบบมันจะไปซื้อขาดงขาดำ หมัดหมัด Electro อ่าอ่าแบบ แล้วก็แบบพวก ไดโดนี่ตรงนี้มี มันจะซื้อเอ็กโตคาราเต้ พวกขาดำอะไรเงี้ยมาทำนะครับรวมๆกันแล้วก็มาทำเป็น superhuman เออซูเปอร์อะไรวะ ซูเปอร์เออ human นะถูกแล้ว เนาะแล้วก็ Auto Death Step เป็นขาขาแห่งความตายชื่อมันนะครับ ขอลดเสียงกันหนึ่ง นะก็ก็มันจะไปทำขาดำแล้วก็ไปฟาร์มมาแล้วก็เรามาทำเนาะเราหากุญแจเนาะ Auto Dragon Talon เออไม่ไม่พูดไม่พูดเรื่องวิธีการทำแล้วกันนะแค่รู้ก็แล้วแบบ Auto Electron เออ Auto Electro Auto Elite Hunter ก็ Elite Hunter น่าจะเป็นบอสใน map Auto Buddy Sword เป็นบอสเป็นบอสใหม่เป็นบอสบิ๊กมัม มันจะมีโอกาส drop ดาบบิ๊กมัมก็คือบัด บัด Buddy Sword เนาะ Auto Auto buy Color Haki Color Haki ก็คือเป็นสีอย่างเงี้ย แต่นี่ก็คือผมทำ rainbow เนาะ rainbow เฟียวนะครับ ฟาร์ม monster เป็นอันเนี้ยมันจะเป็น ยังไงนะแบบ แบบเลือกเลือก น่าจะเป็นบอสนะไม่ใช่ดิอันนี้มันคืออะไรวะ monster เหรอ เลือกฟาร์มเหรอน่าจะเลือกฟาร์มละมั้งเนี่ย น่าจะสามารถเลือกฟาร์มได้นะหรือว่าไม่เลือกก็ได้ถ้าถ้าเราไม่เลือกก็คือเราก็สับไป เนาะ อะไรอย่างงี้มั้งนะ ก็อ๋อมันมีฟาร์มมอนแยกโอเคเข้าใจเข้าใจ นะ ก็ฟาร์มบอส ก็เลือกบอสได้นะตอนนี้มี store นะไม่ไม่ได้ใช้ ที พี นะ ที พี มันแก้นะครับ แล้วก็มี farm mastery นะ farm mastery ผล เลือกเลือกได้แบบ เช่นแบบเราเราตอนนี้เราใช้ Dark Blade นะ ก็มันใช้ Dark Blade ตีกัน ให้ให้ให้เลือดถึงตามที่กำหนดก็คือยี่สิบห้าพอเลือดถึงยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บมันก็จะใช้ผลปีศาจแล้วก็ ตุ้ม แล้วก็ให้ให้มันทำ damage แล้วก็ได้อะไรไปนะครับผมนะ เราสามารถเลือกลดเลือดได้ ให้เลือกมาสักสิบสิบสามอะไรครับ แล้วก็ ฟาร์มเอา เนี่ยฟาร์มไปละ เอ้าชิบหายละ ฟาร์มอะไรวะ เอาไอ้เหี้ยกูหากูหาปุ่มไม่ได้เออเนี่ย ฟาร์มมาคิดสังเกต เนี่ย เราสามารถเช็คการคิดสังเกตเลเวลได้ อันนี้ผมเลเวล พันแปดร้อย เอ้พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะ แล้วก็อันนี้ event farm ก็อีเวนต์พวกคริสต์มาสคริสต์มาสก็จะเป็น candy เนาะแล้วก็ เอ่อฮาโลวีนก็เป็น bone แต่ตอนนี้ก็สองอย่างนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ stat ก็เป็น auto stat แล้วแต่จะเลือก up เนาะ นะครับแล้วก็เลือก point ตรงนี้ได้ teleport ก็ ก็ก็ได้ นะ portal อืมทวินเร็วมาก มั้งก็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 พอได้ ถ้าทวินเร็วกว่านี้รู้สึกว่ามันมันน่าจะโดนแบนนะนะครับ ก็อาจจะมี bug ด้วยนะ ทวินพอประมาณเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ teleport ครบเลยนะ นะครับ player ก็ เราสามารถเลือกดู spectator player ได้ด้วยนะ หรือว่าเราจะไปไม่เราดูได้แค่ spectator นะ นะครับ spectator คือการเป็นมุมมองดูเขานะครับ เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีเนาะ เช่น เช่นคนนี้ อ่ะ คนนี้เขากำลัง พี พี อย่างเมามันนะครับ เอ่อ คนต่อไปอีโรช็อป ไม่อยู่เหรอ ก็ refresh ไป กำลัง ใช้ กระบองตีอย่างเมามัน ไอ้เหี้ยนี่โปรนี่หว่า เออโปรอยู่ได้ทุกเซิร์ฟนะครับ นี่ก็เป็นลงดันเนาะครับคิวแล้ว auto wake auto next island auto run นะครับแล้วก็ auto buy ไมโครชิป นี่ buy item นะ buy item ทุกอย่าง แล้วก็บอกได้นะว่าเรามีของเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมี candy เก้าร้อยนิดๆนะ ไม่รู้ว่าทำอะไรดี เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะฟาร์มไอ้ไอ้เนี่ย ให้ตันแล้วก็เดี๋ยวไป restart นะครับ ผลเนี่ย นะครับแล้วก็ซื้อของได้เนาะ อืม เยอะมากครับอ่าเช่นจะ buy Dragon Talon ก็งานได้ ชักแมนคาราเต้ งานได้ งานได้เนาะก็เก็บมันนี้แล้วกัน จอจอ ซื้อ ปืนได้ จิบ เอาตามไปตามคงหาย ไอสัตว์โอเคนี่ไม่เคยซื้อนี่หว่าสัตว์ กูว่าละ นั่น ซื้อปุ๊บไม่ได้ปั๊บเลย เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าตกน้ำไม่เอาไม่ดี เออสวย เอิ่มแค่นั้นออก เอาไอสัตว์ ไอเหี้ยใครมันเสกวะสิบเอ็มแล้วเนี่ยไม่มี นั่นนะคาบูชะ เกิดตรงนี้เลยนะ เสียดายที่โปรเราที่โปรมันมันไม่เหมือนกับลาพีนะไอลาพีนี่คือมีออโต้เก้านะ แต่นี้ก็ไม่มีนะเนี่ยโบนผมเองนะ แรนดอมก็เป็นของชำรวยโง่ๆเออเจนเจนบอบอบอ ไอเฮีย หมดโคตรเยอะเนี่ยเสียดาย เออแค่นี้ผมเหลือเฟือผมอยากซื้อของตกแต่งให้ตัวเองบ้าง ผมเนื่องจากผมใช้หมวก เออม้าลายนี่มานานละ อืม อยากจะได้อืมซานต้า นี่ได้ซานต้ามาละ ใส่เลยแล้วกัน เฟี้ยวมากเฟี้ยวก็เฮียละอืมนะครับ โอ้ย เสียงเจ้ามันดังไปนะเดี๋ยวฟุต ก็สามารถเลือกซื้อเดลฟุตได้แบบ sniper แล้วก็ buy random Devil Fruit ตอนนี้พวกวันนี้ผมยังไม่ได้ random แล้วเพราะฉะนั้นผมกดมันจะซื้อให้ตู้ตังผมดีๆนะอ่ะ ครับตุบตังหายแล้วก็ได้ผลที่เรา random มาแทน บิงฟุตผลที่มันถูกคน drop โอเคเอามา drop drop ดีกว่า โอเคผลตรงนั้น โอเคเข้าตัวเราสุดยอดสุดโกย ครับ buy buy Devil Fruit ได้ ในผลราคาเอ่ย เออใช่ลืมบอกตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสามสิบแปดนะครับ วันที่สองมีนาคมนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นหมวดเป็นหมวดหมู่ย่อยกับหมวดหมู่ย่อยคืออะไรมัน มันแบบ แบบมันแบบของนิดเล็กน้อยๆ จอยมารินจอยเพลตมาดูนะจอยแม่ง อ่ะผมมาอยู่ตรงนี้เข้าอ่ะอันนี้ผมหนึ่งเอ็มเพราะว่าผมไม่ได้เล่นฝั่งนี้เลยนะผมจะไปอยู่ไพเรตนะ มี cooldown อยู่นะครับ cooldown เล็กน้อย cooldown เล็กน้อยไอสัตว์ cooldown นานไปละโอเคได้ละ ก็เปิดดูฟูดช็อปได้แบบอยู่ที่อื่นนะอยู่ที่ไกล คนเลือกฮาคิเปิดดูได้จะเลือกสีอ้าวมันได้ป่าวะ เอ่ออันนี้ อ่ะได้เหรอเปิดปิด ไอสัตว์ได้เฉย ถ้ามันเป็นแบบ การแบบเปลี่ยนอาวุธเนี่ยมันจะไม่ได้นะนะครับ ผลนี้น่าจะได้ เฮียเนมก็เป็นชื่อตรง ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยผลทันชยาเดดเดดคิง นะก็เปลี่ยนได้ เอเวอรี่ของเรา นี่ไม่รู้ว่ามันได้เปล่า ไอสัตว์ อ้าว อ้าวมาเปลี่ยนได้เหรอ อ่ะเก็บเก็บได้อย่างเดียวนะเออนะก็ว่าอยู่ เพราะว่ามันแบบ มันแบบมันมันแปลกๆไหมเออนั่นแหละมันก็เก็บได้อย่างเดียวเนาะช่างแม่ง เก็บเก็บใส่เซมหัวเดียว เฟี้ยวนี่ ฟุตเมทัลลี่ก็เป็นเมทัลลี่ของผมเองเนาะก็ไม่ได้กักตุนผลอะไรมากมายเนาะเหมือนกับคนบางคน เอ พี พีก็จะเห็นว่าแบ็กฟุตเขากำลังตีเจ้าข้างบนนั้น อย่างน่าสงสาร นี่ก็คือผมเองนะครับโปรโม นี่ก็ เอ พี ชั้นเอาขึ้นไปดูดีกว่าว่ามีชั้นข้างบนนั้นจริงๆเปล่าไม่ว่ามันเฟกอะไรมา ได้จริงๆนะนะครับ ถ้าเปิด เอ พี หาแล้วไม่โดนแบนนะนะครับ เอ พี ดิวฟุตก็ตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ดูอืม ครับ Infinite Agility ก็ เป็น Agility เสียงแดงงี้ก็ มันกับมันจะได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอสัตว์มันก็มันจะได้แค่เผาแล้วนะแต่ว่าจริงเผาผมมันคือ เผามิง นะครับ เอ้ย แดด no แดดคูดาว no แดดคูดาวอ่ะตอนอันนี้แดดปกติ no แดดคูดาว infinite energy ตอนนี้เรา energy ดู energy ผม นี่ผมใช้ skill ผมใช้ skill เอเอเอเซมินี่เอ่อ energy ผมมาอ่ะอันนี้ energy lock เงี้ยเงี้ยอ่ะ ไอ้ก่อน water อ่าผมมีผลปีศาจผมลงน้ำเจ็บอ่าเจ็บเจ็บเจ็บแล้วไงต่ออ่าแช่แข็งไปเลย อ่าปีดปุ๊บอ่ามึงเจ็บอ่ะแค่นั้นแหละนะครับประมาณนี้อ๋อใช่ มันแชนได้นี่วะอืมสกายเปียสกายเปียเป็นสีเหลืองใช่ป่าวะอ๋อ อ่าสงสัยมันได้แค่เผาตัวเองแล้วมั้งนะ อ่ะไม่แน่ใจนะเอาแล้วเจ้าเรือหายไปไหนโอ้สาตีใช่ไหมโอ้แย่ว่ะอ่ะ setting setting สำหรับคนจะเซต รีมูฟพิซซ่า เป็นการเสียงตีเนาะ auto set spawn point เช่นคุณคุณมาอยู่ก่อนนี้คุณมาฟาร์มก่อนนี้ อ่ะแล้วคุณก็แล้วคุณก็ teleport ไปก่อนนู้นโดยที่คุณปิดไว้มันก็จะ เซตไว้ที่นี่ อ่า งงไหมอ่าช่างแม่งครับ bring mob ก็แบบรวบม็อบมานะมาอยู่ที่จุดเดียวแล้วก็เราก็ตีนะชิวๆนะ โกนม็อบม็อบมันจะเราจะมองไม่เห็นม็อบนะ หรือจะมองเห็นนะตอนนี้มันช่วยลดความ lag นะนะครับ auto haki ก็เงี้ยแบบเนี้ยอันนี้ผมปิดนะผมปิดผมไม่ได้เปิด มันเปิดให้เองผมปิด อ่ะไม่ขึ้นเปิด เงี้ยอ่ะแจ่ม auto scale มันเป็นสับฟาร์ม mastery ริวฟุตเนาะ แล้วก็ level lock ได้นะเช่นแบบคุณแบบอยากฟาร์มถึงเวลนี้แบบเช่นคุณรับงานลูกค้า ฟาร์มถึงเวลนี้นะดิวกันแล้วนะอ่าเช่นห้าร้อยห้าร้อยไปเลเวลร้อยยี่สิบ แล้วก็เซตไว้ที่เลเวลร้อยยี่สิบให้น้องน้องๆนะครับ ชูชูชู อ่ะบางทีมันไม่ตรงอ่าแถมให้เขาสักเจ็ดเวลอ่ะสักนิดนึง อ่าแล้วก็กดเลเวลล็อกพอเขาถึงเลเวลนั้นมันก็จะเตะออกมาถูกเตะออกมาเนาะนะครับผม ชิวๆเนาะ อ่ะพูดนานละ อืม ตามประเพณีของเราก็คือเราจะเราจะโชว์แค่ auto farm อย่างเดียวนะครับส่วนอย่างอื่นไปลองเองกูไม่เกี่ยวเออนะครับก็อธิบายไปหมดแล้วนะ อ่าก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แหละนะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจมน้ำไปเลยสัตว์แต่กูมีผลปีศาจ น่าไม่เป็นไรมั้งเนี่ยอืมน่าน่าจะไม่เป็นไร นะมันก็จะว่าไปเกาะมันจะมันเซตไว้เลยนะแบบเลเวลนี้ต้องฟาร์มเกาะนี้เกาะนี้นะซึ่งมันเป็นเกาะที่สมดุลของมันแล้วนะ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะ นะครับ ไอ้เหี้ยมาเกือบตก อ่า อันนี้เปิดเสียงนะเปิดเสียงสอง ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงม็อบไหมอะเวลาตีอะเพราะว่าเมื่อกี้ไปลองตีมันก็ได้ยินเสียงงงมากอะไรก็ช่างเถอะเพราะมันไม่จำเป็นอะไรปกติก็ปิดเสียงอยู่แล้วนะมันก็แบบไม่ได้จำเป็นอะไรมาก อ่าเราเซตไว้ที่เดียวเอ่อ dark base นะเราเซตไว้ที่ dark base นะ นะครับ แท็กรัวมากนะครับตอนนี้ก็คือม็อบรวมจุดเดียวเลยนะ แหลกนะแหลกแหลกอยู่นะใครที่คอมไม่แรงพอก็แหลกเนี่ยใช่ไหมมันก็รวมม็อบนะ ฟังเสียงฟังเสียงโอ้โห เอ เอส เอ็ม อาร์ Fast Attack คมๆนะครับ เราลองให้ quest หนึ่งก็แล้วกันตอนนี้แม่งแบบยี่สิบเกือบจะยี่สิบนาทีแบบสิบเจ็ดนาทีกว่า โอ้โหเฮีย มีคลิปไหนบ้างนะที่ยาวขนาดนี้เออก็มีสักสองสามคลิปเออนั่นแหละห้าคลิปหกคลิปเออไม่รู้ ใครเวลขึ้นแถวนี้จัดมึง ไอ้เชี่ย อ่ะ เค้กควีนอยู่ข้างบนอ่ะเสร็จกู ไอ้เหี้ยคลิปแม่งเออเอาไงเอาเอาสุดเอาให้สุดยี่สิบนาทีไปเลย อ่ะ มันน่าจะรอม็อบเกิดทุกตัวหรอมั้งเนี่ยมันถึงจะฟาร์มทีเนี่ย เนี่ยก็เวลก็ก็ quest เสร็จแล้วนะประมาณนี้โอ๊ย ครับขี่ก็ระวังดีๆกระเด็นไปจมน้ำตายนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองฟาร์มบอสดีกว่า อ่าบอสบอสบอสโอเคเพิ่งเกิดนะก็แล้วก็แล้วก็รีรี reset สักรอบนึงแล้วก็โอเค โอ้ยแตกนะแตกแน่ โอ้โห รัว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 เลยรัวเลย รัวอีก โอ้ ฟ้าแท็กชิบหายไว้บอด โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตึงนะครับ ใครได้ของฟรีนะ ฟ้าแท็กจะไม่นิ่งมาก นะแต่ว่าก็ แม่งก็แรงมากนะเช่นกัน ไอสัตว์ ขอโทษด้วยไอเหี้ยกูแม่งดับดับไอเหี้ยชิบหาย อ๋อไอสัตว์ ดาบเหี้ยอะไรน่ะ เออใช่ไอไอดาบบิ๊กมัมที่บอกอ่ะ เปิด fast attack ได้ไงมึงดูไอ้เหี้ย ประมาณนี้นะ อ่ะแค่นี้แหละอ่ะสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายขอให้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะอ่ะสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายที่ลิงก์ดิซาซ่าอยู่ตรงเม็ดประมูลนะเขาที่คอร์ดผมเอาก็ได้ไอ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 เอลนรกไอสัตว์ ซานต้าไม่น่ารับผมไว้เลยไอ้เหี้ย